คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
พี่พจน์เนี่ยมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio ของเราล่าสุดก็คือเรื่องบาปในใจ เมื่อประมาณสักสามเดือนที่แล้วครับครั้งนี้พี่พจน์มาพร้อมกับเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ต้องออกฝึกภาคสนามที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งก็แล้วกันครับแล้วก็ต้องไปเจอเรื่องราวชวนหลอนเรื่องนี้จนเป็นที่มาของชื่อเรื่องพิกัดหลอนตอนออกฝึกมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกกับสายของพี่พจน์ทัวร์โกสกันเลยครับสวัสดีครับพี่พจน์
สวัสดีครับพี่แจ็คทีมงานแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านเลยครับผม
สบายดีนะครับพี่
สบายดีครับผม
วันนี้ขับรถไหมเนี่ย
ออกพรุ่งนี้เช้าครับ
ออกพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าออกกี่โมง
อ่าแปดโมงครึ่งครับผม
ไปสุรินทร์เหมือนเดิม
ครับไปสุรินทร์ครับ
โอ
ตอนนี้อยู่หมอชิ้ต
โอเคเอาคือตอนนี้ก็เตรียมตัวเดี๋ยวคุยเสร็จก็พักผ่อน
ครับผม
เออนะครับไม่ได้คุยกับพี่พจน์มาพักใหญ่เลยล่าสุดเราคุยกันเมื่อสามเดือนที่แล้ว
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าช่วงนี้รถ อ่า ไม่รู้ยังไงก็คือจะขอเป็นสายแรกก่อน
อืม
เพราะว่ารถไม่มันไม่รู้ว่าจะออกตอนไหนยังไงเงี้ยครับ ต้องพักผ่อนไว้ก่อน
เออเพราะว่าตอนนี้รถน่าจะกลับมาวิ่งกันปกติแล้วมั้งพี่
ปกติแต่ว่าวินก็ยังไม่ได้เพิ่มยังจัดวินอยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่าผู้โดยสารก็ยังน้อยอยู่นะครับผม
อืม อืมโอเคเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันก็ค่อยๆทยอยดีขึ้นนะเนาะ
ครับผมหวังว่าอย่างนั้นครับ
อ๋อ ครับผมมาพี่พจน์มาว่ากันถึงเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ย ย้อนกลับไปนานแล้วหรือยังครับ
ประมาณยี่สิบกว่าปีครับผมประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดปีครับผม
ยี่สิบกว่าปีที่เพื่อนคนนี้เขาไปเจอมา
ใช่ครับ
เออเขาเล่าให้ฟังว่าไงพี่เรื่องของพิกัดหลอนตอนออกฝึกอะครับพี่
ครับผม ก็คือเหตุการณ์นี้มันย้อนไปประมาณยี่สิบเอ็ดปีนะครับ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดก่อนหน้านั้นอีกประมาณเกือบสิบปีนะฮะเหลือเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยว จะเล่าให้ฟังนะฮะ
ครับ
อ่า ก็คือพอดีผมได้มีโอกาสได้กลับไปพักที่บ้านนะครับ พอดีก็ได้ไปรู้จักกับเพื่อนคนเนี้ย คือเพื่อนคนเนี้ย เป็นเพื่อนคนละหมู่บ้านกับผม แล้วก็เป็นทหารรุ่นเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละหน่วยอยู่คนละค่ายกันนะครับ ได้มีโอกาสได้เจอกัน
ครับ
อ่า แล้วทีเนี้ยก็ได้ไป พบปะสังสรรค์พูดคุยกันนะฮะ ทีเนี้ยผมก็เลยได้มีโอกาสอ่าโชว์เพื่อนนะฮะ คือเอาเรื่องที่ผมเล่าในรายการเนี่ยไปให้เพื่อนคนนี้ฟัง
อืม ครับ
อ่า แล้วทีนี้เพื่อนคนนี้เขาบอกว่า เขาก็มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังตอนที่ไปออกฝึกนะครับก่อนที่เขาจะเล่าเนี่ย
อืม ครับ
เขาเลยหยิบ อ่าสร้อยที่คอเขาออกมา
อืม
ปรากฏว่าในสร้อยที่คอเขาเน่ะมันเป็นแก่นไม้สีดำนะครับ ประมาณเท่าดินสอความยาวประมาณสองข้อมือ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยที่ได้มาตอนในเรื่องนี้แหละครับ
ครับ
อ่า เริ่มเรื่องแล้วนะครับผม
ครับ
อ่าก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เอาผมเนี่ยเป็นเป็นตัว ในเพื่อนในเรื่องแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆครับผม
ได้ครับพี่
ครับผม
ครับ
ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่อ่าทางกองพันนะครับได้มีการอ่าได้ออกจะได้ออกฝึกภาคสนามกันนะครับผม
ครับ
ก็ได้มีการเตรียมอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์เป้รกแสกอะไรเรียบร้อยเสร็จพอวันออกเดินทางนี่ก็ได้ออกเดินทางจาก กองพันเนี่ยแปดโมงเช้านะครับผมก็ไปพื้นพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะฮะ
ครับ อืม
พอเข้าไปในพื้นที่เนี่ยเข้าไปในถนนเนี่ยสองฝั่งทางนี่ก็จะเป็นป่า ภูมิประเทศจะเป็นป่าทั้งสองฝั่งทางเลยครับแล้วก็เข้าไปช่วงแรกเนี่ยก็จะมีหมู่บ้านบ้างนานๆจะเจอหมู่บ้านกันทีนึงอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็เข้าไปเลยช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูหนาวอากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับผม
ครับ
พอเดินทางไปช่วงประมาณสักถึงก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามโมงนะก็คือเป็น หมู่บ้านสุดท้ายแล้วก็คือถนนเส้นนี้คือจะสุดที่หมู่บ้านหมู่บ้านแห่งนี้เลย
ครับ
ก็มีการชาวบ้านก็มีผู้ใหญ่บ้านกำนันมาให้การต้อนรับแล้วก็มาอำนวยความสะดวกให้ที่ตรงนี้นะครับเพราะ
อืม
ทุกปีเนี่ยจะมีทหารหน่วยอื่นค่ายอื่นเขาจะมาฝึกอะไรกันอยู่เป็นประจำนะครับผมก็มีพื้นที่แล้วก็มีที่จอดรถแต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ย
ครับ
ก็คือว่ายังไม่ถึงที่จุดจะต้องไปนะครับคือต้องเดินเท้าเข้าไปอีก
อืม
พอถึงตรงเนี้ยก็เอารถจอด
อืม
แล้วก็ชาวบ้านก็จะมีการหมุนเปลี่ยนกันจัดเวรเข้าเวรดูแลรถของทหารที่ไปฝึก
ครับ
พอหลังจากนั้นก็ เตรียมอุปกรณ์อะไรเสร็จก็พากันเดินเท้าขึ้นไปเขา
อืม
พอไปถึงจุดหมายเนี่ยจุดพื้นที่บริเวณนั้นน่ะก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นป่า ป่ามะม่วงหิมพานต์แล้วก็เป็นต้นสะเดานะครับผม
อืม ครับ
พอไปถึงประมาณสามสี่ห้าโมงเย็นแล้ว จากนั้นก็มีอ่าได้นำกินคงกินข้าวอะไรเสร็จอ่ะผู้บังคับบัญชาก็ได้เรียกเข้ามาก็เตรียมที่จะออกฝึกกันว่าพรุ่งนี้ต้องเตรียมการอะไรยังไง
ครับ
ก็ได้จับคู่บัดดี้กันกลางตรงกลางเต็นท์พักผ่อนกันนะฮะแล้วก็ได้จัดจัดเตรียมเวรยามกันที่จะเข้าเวร
ครับ
คืนคืนแรกไปพักก็ไม่มีอะไรครับผม พอถึงตอนเช้ามาเนี่ยผู้บังคับบัญชาก็ได้ให้แบ่งกลุ่มเนี่ยคือสามกลุ่มเพื่อที่จะให้ เข้ารับการฝึกแต่ละฐานเนี่ยฐานจะมีอยู่สามฐานฐานละห้าวันนะครับทั้งหมดจะอยู่บนเนี่ยสิบห้าวันเต็มๆนะครับผม
อืม ครับ
พอหลังจากที่แบ่งจัดเตรียมกลุ่มกันเรียบร้อยเสร็จทุกคนก็ได้รับพิกัดมา กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามได้รับพิกัดกันหมดก็คือจะเข้าฐานรับการฝึกแล้ว
อืม
แล้วกว้างการฝึกเนี่ยก็คือจะเป็นการซ้อมแบบเหมือนจริงเลยนะฮะก็จะมีค่าศึกก็มีการใช้อาวุธยิงกระสุนแต่ไม่ใช่กระสุนจริงนะฮะเป็นกระสุนซ้อมรบไม่มีหัวกระสุนเป็นลูกแบงค์นะครับผม
ครับ
ถ้าค่าศึกนี่ก็จะเป็นทหารหน่วยอื่นมาเป็นค่าศึกให้
อืม
อ่าช่วงเข้าฝึกเนี่ย ก็จะมีชาวบ้านเนี่ยก็คือจะขึ้นมาบนเขานะครับ
อืม
ทีแรกผมก็นึกว่าจะมาดูการไอ้ทหารฝึกอะแต่ไม่ใช่แล้วครับมา
อืม
หลังจากที่ทหารมีการยิงกันเสร็จแล้วเนี่ยชาวบ้านก็จะมาเก็บปลอกกระสุนเพื่อชั่งกิโลขายอะไรประมาณนั้นนะครับผม
อืมอืม ครับ
ช่วงช่วงฐานแรกช่วงที่ผมเข้าไปเนี่ยฐานแรกสองฐานแรกมันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไร
อา
แต่พอไปถึงฐานที่สามเนี่ย พี่จ่าเนี่ยก็คือเป็นผู้อาวุโสสุดคือเขาก็มีอายุมากแล้วเงี้ยคือให้เป็นคนนำทางเพื่อจะไปรับพิกัด
อืม
จากผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็คือเพื่อที่จะไปฐานที่สาม
อืม
เพื่อที่รับการฝึก พี่จ่าเนี่ยก็ได้พิกัดมา
ครับ
พอได้มาเสร็จก็จะนำผู้กำลังพลเนี่ยขึ้นไปพอไปถึงระหว่างทางเนี่ยพี่จ่าแกก็หยุด
อืม
แกก็มาดูพิกัดอีกทีนึงมองซ้ายมองขวาผมก็ยืนงงกันนะพี่จ่าหยุดทำอะไรแล้วก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็จับเข็มทิศพิกัดมาส่องทางนั้นทางนี้เหมือนจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
แต่พอได้สักพักหนึ่ง พี่จ่าคุยกับผู้หมวดผู้หมวดนี่ก็คือจบมาใหม่นะครับผมกับพี่ผู้หมู่อีกก็คุยกันสักพักหนึ่งเขาก็สั่งให้กำลังพลนี่คือเดินไปต่อพิกัดที่ที่ต้องไปเนี่ยคือมองไว้แล้วคือเขาลูกนี้ครับ
อืมอืม อืม
พอขึ้นไปอีกก็คือเดินไปไกลมากนะครับคือพอไปถึงเขาลูกเนี่ยมันเป็นพื้นที่บริเวณที่มันเขาลูกที่แปลกครับคือ
อา
อ่า ต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยคือจะเขียวแต่พอมองไปทางอื่นเนี่ยทางอื่นจะเหมือนแบบอ่า อ่าแบบว่ามันมันไม่มันมันมันไม่ไม่ไม่สดชื่นมันไม่สดใสเหมือนเขาลูกเนี่ยครับไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนเขาลูกเนี่ย
อา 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 ๆ
แต่ว่าเขาลูกเนี่ย ต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ ก้อนหงก้อนหินจะมีพวกเศษเล็กๆจะไม่ก้อนหินใหญ่จะไม่ค่อยมีมันจะเป็นทุ่งโล่งกว้างเป็นทุ่งหญ้าขึ้นมายาวประมาณเข่าแล้วก็มีดอกหญ้าแล้วลมก็พัดปลิวสวยสวยมันดูอากาศวิวดีครับมองไปข้างล่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
แล้วพอไปถึงจุดหมายเนี่ยพี่จ๋าก็บอกว่าตรงนี้คือพิกัดที่เราจะต้องเป็นฐานของเราที่ต้องกางเต็นท์
ครับ
ผมก็จับคู่บัดดี้กันกางเต็นท์นะครับเพราะว่าเต็นท์เนี่ยคือต้องเอาสองคนนี่กางถึงจะกางได้ พวกผมก็แปลกกันก็คุยกันเอ๊ะทำไมเอ่อมันไม่มีพื้นที่มันไม่มีอ่า
อืม
ของทหารของหน่วยอื่นของที่เราไปมาสักฐานสองฐานนะมันจะมีร่องรอยของทหารกลุ่มที่แล้วที่เขามาฝึกเนี่ยมันต้องมีร่องรอยการหญ้าลาบไปกับพื้นการขุดฝังเสาสมอหรือว่าอะไรสักอย่างนี่คือมันไม่มีครับมันมันมันไม่มีร่องรอยครับ
ครับ อืม
พวกผมก็เลยสงสัยก็เลยถามพี่จ๋าพี่จ๋าครับพื้นที่ตรงนี้มันก็ไม่อยากจะถามมากพี่จ๋าก็บอกตรงนี้แหละพวกมึงจะอะไรนักหนามันต้องถามมาก
อืม อืม อืม
พี่จ๋าก็ว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
ผมก็เออไม่อยากจะอะไรก็กางเต็นท์อะไรเสร็จทีนี้ก็ พี่จ๋าก็เรียกผู้หมวด
ฮะ
ก็มาเรียกกำลังพลทุกคนก็มาประชุมกันก็ อ่าก็คือจัดเวรยามกันนะครับผมคือเวรยามผมกับคู่บัดดี้ผมนะก็คือช่วงตีสองถึงตีสี่
อืม
นะครับผมพอหลังแบ่งเวรอะไรกันแล้วก็เข้ากันพักผ่อนนะครับผม
ครับ
คืนคืนแรกครับผม อ่าพอถึงช่วงเวลาผมที่จะต้องเข้าเวรตีสองถึงตีสี่เนี่ยเวรผัดก่อนนั้นก็มาเรียกมาปลุกพวกผม
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็มาเข้าเวรแล้วเวรผัดก่อนนั้นนั้น เขาก็คุยกันบอกว่าเออแถวนี้ ช่วงมาก็ไม่เห็นมีชาวบ้านไม่เห็น
อืม
ฝูงวัวฝูงควายที่ไหนเขามาเลี้ยงก็คือ
อืม
หลักๆอ่ะ อาชีพหลักๆของชาวบ้านที่นั่นก็คือเป็นอาชีพที่แบบรับจ้างเลี้ยงวัวของคนมีในทุนหรือว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของตัวเองแล้วก็เก็บของของของป่าขายนะครับผม
อืม ครับ
ก็สังเกตว่าบริเวณนี้มันไม่มีชาวบ้านมาหาของป่าหรือว่าฝูงวัวฝูงควายที่เขามาเลี้ยงแต่เขาบอกว่าได้ยินเสียงกระดิ่งวัวกระดิ่งควายไม่รู้มาจากทางไหนนะฮะผมผมก็ไม่ได้ฟังอะไรผมก็แต่งตัวเข้าเวรผมยืนเข้าเวรไปสักพักหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ผมได้ยินเสียงครับกับเพื่อนคู่บัดดี้กันเนี่ยได้ยินเสียงกระดิ่งวัวกระดิ่งควายมันดังมาครับ
อืมอืม
คือช่วงเวลาที่เวลาลมพัดมาเนี่ยมันจะได้ยินช่วงนั้นที่ชัดมากแต่เวลาลมมันนิ่งสักพักนึงมันก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว
อืม
จะได้ยินอย่างนี้ตลอดเวลาที่ลมพัดมาเนี่ย
ครับ
ช่วงนั้นมันคืนเดือนหงายเวลาเรามองไปเนี่ยคือจะมองเห็นแบบเห็นได้ชัดเจนมากนะครับผมเวลาลมพัดมาใบยงใบหญ้านี่ปลิวนะมองเห็นได้ชัดมากเลย
อา
แล้วทีนี้ผมรู้สึกปวดท้องหนักผมก็มองหาพื้นที่ที่จะต้องไปอ่าปลดทุกข์
ครับ
ทีนี้ผมก็มองเห็นก้อนหินก้อนหนึ่งก็ก็เป็นพุ่มหญ้าพอที่จะบังได้นะผมก็บอกครูบัดดี้ว่าเดี๋ยวผมไปทำธุระก่อน
อืม
ก็ผมก็เดินไปไกลมากเหมือนพ่อผมไปทำธุระผมกำลังนั่งทำธุระอยู่เนี่ย
อืม
จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงมันคนคุยกันนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันนะครับผมได้ยินเสียงสองคนคุยกัน
อืม
ทีนี้พอผมก็ทำธุระเสร็จ ผมก็คิดในใจว่าจะเป็นข้าศึกเขาจะมาเข้าตีเราหรือว่าเป็นฐานของข้าศึกที่มาพักอยู่ที่นี่นะครับ
อืม ครับ
ผมก็เลยเนี่ยนำเนี่ย มาเพื่อเล่าให้เพื่อนฟัง ผมกับเพื่อนเนี่ยก็เลยว่าจะไป แอบมองว่าข้าศึกเนี่ยจะเข้าตีเราไหมเผื่อเราจะได้ชิ่งก่อน
อืม
หรือว่าจะเข้าไปฐานเขา ผมกับเพื่อนนะค่อยๆเดินไปแล้วผมก็ค่อยๆคานลงไปเพราะว่าเวลาเราก้มต่ำเนี่ยก็คือหญ้ามันจะสูงใช่ไหมครับ
อืม
เวลาเราเดินลงไปผมก็คานไปตามเสียงนั้นไปนะพอคานเข้าไปใกล้ๆได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่สองคนมันไม่ใช่เป็นเสียงของคนหนุ่มวัยรุ่นคุยกันนะครับ
อืม
แต่เป็นเสียงคนแก่ๆคุยกัน
อืม
ผมก็คานเข้าไปใกล้ๆพอเห็นว่าเป็นคนน่ะคือ เป็นเงาคนนั่งอยู่บนกองหินกำลังนั่งกอดเข่าอยู่สองคนคุยกัน
ครับ
ผมกับเพื่อนนี่หันมองหน้ามองกันนะว่าเอ๊ะ ใคร มีใครอะไรมาคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอผมกำลังคุยกันสักพักหนึ่งก็มีเสียงหนึ่งในสองคนนั้นน่ะเป็นเสียงตาแก่ๆคนหนึ่งเขาพูดว่าทหาร
อืม
ทำอะไรอยู่ตรงนั้นไม่ต้องแอบหลอกออกมาเถอะเห็นแล้วตั้งแต่เดินมาแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยครับผมก็ตกใจเอ้าขนาดเราแอบมาคานมาตั้งแต่ไกลทำไมเขารู้เขาเห็น
อืม
มีอะไรสงสัยก็เข้ามาเลยมาถามผมกับเพื่อนก็มองหน้ากันแหม่งงๆนะครับว่า
ครับ
เขารู้เขาได้ไง ทีนี้ผมกับเพื่อนก็แบบ กล้าๆกลัวๆครับ
อา
ก็เลยลุกขึ้นค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ปรากฏว่าเป็นตาแก่ๆสองคนเขานั่งคุยกันแล้วเขาก็ถามว่า
อา
ถามพวกผมสองคนนะว่าทหารเป็นไงว่างมาฝึกเหนื่อยไหมอะไรยังไง สามสารทุกดิบนะฮะผมประมาณนั้น
ครับครับ
ทีนี้ ผมก็มองหน้ากันเอ้าตอนดึกๆขนาดเนี้ยมีคนอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
อืม อืม
ผมก็คิดคุยมองหน้าคุยกับเพื่อนตาแก่นะว่ามีอะไรถามตาไม่ต้องซุบซิบคุยกันหรอก
ครับ
ตาน่ะอยู่ที่นี่มานานแล้วเลี้ยงวัวเฝ้าวัวเฝ้าควายอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่นี่ประจำแกก็แกก็พูดบ้าอย่างเงี้ย
อา อา
ผมก็งงกันอีกเพราะว่าพวกผมตอนเย็นนั้นขึ้นมาเนี่ยไม่เห็นมีชาวบ้านไม่เห็นฝูงวัวฝูงควายที่ไหนมาเลย
ครับ
ผมก็ อดสงสัยไม่ได้นะครับแกก็เออไม่ต้อง แล้วผมก็มองหาฝูงวัวฝูงควายของแกนะครับว่าอยู่ที่ไหน
อืม
แกก็บอกว่าไม่ต้องสนใจหรอกทหารเอ้ยไม่ต้องไปสนใจวัวหรอกมามาเข้ามานี่มาถามทีนี้แกก็ถามเรื่องคุยเรื่องนั้นนี่บ้านอยู่ที่ไหนอะไรอยู่ถูกสบายก็คุยกันจนเพลินแหละครับผม
ครับ
จนถึงช่วงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเวรน่ะตีสี่แล้ว
อืม
ผมก็ได้บอกกับกับคุณตาสองคนนี้ว่าผมจะต้องไปเปลี่ยนเวรแล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยหยิบบุหรี่ขึ้นมาจะสูบ
ครับ
ทีนี้ตาสองคนบอกเออจุดให้ตาด้วยขอตาขอบุหรี่หน่อยผมก็ยื่นบุหรี่ให้ตาเสร็จ
อืม
ตาก็บอกว่าเออจุดให้ตาด้วย พอมาจุดบุหรี่ตายื่นให้แกบอกเออเอาวางไว้ก้อนหินนะแล้วก็ไปกันได้แล้ว
อืม
ผมผมก็งงอะทำไมแกไม่หยิบเอาจากมือผม
ครับ
พอจุดบุหรี่ผมก็วางไว้ก้อนหินผมกับเพื่อนกับ buddy ผมก็เดินกลับแล้วผมก็หันกลับมามองอยู่บุหรี่ยังวางอยู่เลยนะครับยังแดงยังอยู่ตรงนั้นอยู่
อืม
แล้วผมก็กลับเข้าไปแล้วทีนี้ผมก็ไปเรียกเวรผลัดต่อมาเข้าเวรต่อ
ครับ ครับ
แล้วอย่างนั้นผมก็ไม่อะไรผมก็เข้าไปนอน พอรุ่งเช้าก็ออกไปฝึกตามปกติเหมือนเดิม
อืม
พอกลับมาที่ฐานก็เหมือนเดิมครับก็คือแถวบริเวณเขาลูกนั้นน่ะ ไม่มีชาวบ้านแล้วก็ไม่มีฝูงวัวฝูงควายที่ไหนจะขึ้นมานะครับ
อืม
ก็ได้แต่สงสัยกัน แล้วคืนที่สองมาอีกครับผมก็เข้าเวรปกติเข้าเวรเดิมที่สองถึงที่สี่เหมือนเดิมก็ได้ยินเสียงกระดิ่งวัวกระดิ่งควายเหมือนเดิมครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ผมก็เลยคุยกับ buddy ว่าเดี๋ยวจะไปดูคุณตาหน่อยสิเผื่อแกจะอยู่ไหมเพราะว่าแกคุยสนุกดีอยากจะไปคุยฆ่าเวลาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม
ผมก็ไปดูก็ปรากฏว่าก็ยังเห็นคุณตาสองคนนี้เขาก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมนะครับผม
ครับ
แต่ทีนี้คือผมไม่ได้ชวน buddy และผมไปคนเดียวผมก็ไปยืนคุยถามอะไรเล่นกับแกเรื่อยเปื่อยนะครับผม เป็นอย่างนี้ทุกคืนครับ
อืม
ตั้งแต่คืนแรกจนถึงคืนวันสุดท้ายที่ฝึกเนี่ยจะได้ยินเสียงกระดิ่งวัวกระดิ่งควายอย่างเงี้ยแล้วก็เวรผลัดอื่นๆเขาก็ได้ยินเหมือนกันเวลาออกฝึกเวลาอะไรเนี่ยก็ผมก็คุยกันถึงเรื่องนี้นะครับผม
อืม ครับ
พอถึงคืนวันสุดท้ายเนี่ยที่ผมจะต้องลงจากเขาแหละ คือฝึกวันสุดท้ายแล้ว
อืม
ผมกับเพื่อน buddy ก็บอกว่าเออเดี๋ยวเราไปลาคุณตากันไหม
ครับ
เพราะว่าเราจะต้องฝึกคนสุดท้ายแล้ววันพรุ่งนี้เราต้องกลับไปแล้ว
อืม
นี่ก็เพื่อนบอกว่าเออก็ดีเหมือนกันเผื่อจะได้ขอของดีคุณตาด้วย
ครับ
เพื่อนผมก็ว่าอย่างเงี้ยครับทีนี้ก็เดินเข้าไปคุณตาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่งท่าเดิม
อืม
อยู่ตรงนั้นก็คือพื้นที่เนี่ยมันจะเหมือนบริเวณรอบๆนะครับมันจะเป็นแบบเหมือนแอ่งกระทะ
ครับ
แล้วตรงกลางจะเป็นกองเนินดินขึ้นมาตรงที่แกนั่งอะตรงนั้นแหละครับผม
อืม
แล้วผมก็เข้าไปถามก็บอกว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องฝึกวันสุดท้ายผมจะต้องลงจากเขานะคุณตา
ครับ
จู่ๆครูบัดดี้ผมก็เลยพูดขึ้นมาว่าคุณตาครับผมขอของดีหน่อย
อืม
คุณตาเขาก็พูดบอก ทหารดีไม่ดีอ่ะอยู่ที่กับตัวเราทำนะจะดีไม่ดีอ่ะ
อืม
ทีนี้คุณตาอีกคนหนึ่งเขาก็เอามือล้วงเข้าไปในย่ามเขาก็หยิบ
อืม
แก่นไม้สีดำเนี่ยครับ
อืม อืม
เท่าที่ผมที่ผมเล่าตั้งแต่ตอนต้นให้ฟังเนี่ยเขาก็หยิบยื่นให้กับเพื่อนผมกับบันดี้คนละอันว่าให้เก็บรักษาไว้ดีๆนะ
ครับ ครับ อา
เอาไว้คุ้มครองพยานอันตรายคุณตาเขาก็บอกผมก็กราบลาคุณตาก่อนที่จะไปคุณตาก็บอกว่าเออจุดบุหรี่ให้ตาหน่อยเหมือนเดิมครับก็จุดวางไว้
อืม
ก้อนหินเหมือนเดิมผมก็กลับไป
ครับ
พอถึงรุ่งเช้ามาพวกผมก็เก็บเก็บข้าวของเนี่ย ก็ลงจากเขาลูกนี้ไป แล้วก็ไปรอที่จุดนัดพบคือที่หมู่บ้านตรงที่มาครั้งแรกเนี่ยครับจุดที่มาวันแรกเลย
อืม
ช่วงที่ไปรอกำลังพลคนอื่นๆเนี่ยก็นั่งคุยกัน พี่จ๋าก็ยืนคุยกับผู้ใหญ่บ้านกำนันกับลูกบ้านที่อยู่บริเวณนั้นผมก็กับเพื่อนก็นั่งคุยกันถึงเรื่องนี้
อืม
คุยกันไปคุยกันมาเสียงดังคือได้ยินผมก็บอกว่าได้ยินเสียงได้เห็นคุณตาเขามาเลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้ตรงนี้
อืม
จนพี่จ๋าเขาก็ได้ยินว่าผมคุยอะไรเสียงดังกันเขาก็เลยเข้ามาถามเขาก็บอกว่า
ครับ
คุยอะไรกัน
อืม
เพื่อนที่เข้าเวรก่อนนั้นก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงกระดิ่งวัวกระดิ่งควายอยู่บนเขาที่เราไปฝึกกัน
อืม
แต่พี่จ๋าก็ยืนยันว่าไม่มีไม่เห็นอะไรผู้หมวดผู้หมู่เขาก็ไม่ได้ยินเขาไม่ได้อะไรกัน
อา
เขาก็ยืนยัน ผมก็ยืนยันครับก็นี่ครับไอ้สองคนนี้มันได้เข้าไปคุยกับ ชาวบ้านสองคนที่นั่งอยู่บนเขาที่ไปเลี้ยงวัว
ครับ
จนอ่าผู้ใหญ่บ้านกำนันชาวบ้านที่อยู่นั่นน่ะเขาได้ยินเขาก็เลยเข้ามาครับ
อืม
แล้วก็สอบถามว่ามันเป็นอะไรยังไงผมก็เล่าให้กับ ชาวไอ้ผู้ใหญ่บ้านกับพี่จ๋าเขาฟังว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
อืม ครับ
เขาบอกว่า เอ้าแล้วไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงก็คือเขาบริเวณตรงนั้นน่ะเขาห้ามให้ชาวบ้านหรือว่าให้ทหารขึ้นไปเลยตรงนั้นน่ะ
อา อา
แล้วเข้าไปได้ยังไงพี่จ๋าก็อามาอึ้งอึ้งนะครับเพราะว่าพิกัดเขาให้มาอย่างนี้ก็เลยตามไปตามพิกัด
ครับ อืม อืม
แล้วทีนี้น่ะผู้ใหญ่บ้านน่ะเขาเลยสอบถามพวกผมว่า
อืม
อ่า ที่เห็นน่ะเป็นคืออะไรยังไงแบบไหนพวกผมก็เลยเล่าลักษณะให้กับผู้ใหญ่บ้านแกฟังแกก็
อืม
โอ้โห อันนี้ แกยังอยู่อีกเหรอแกยังไม่ไปไหนอีกเหรอ
อืม
พวกผมก็หันหน้ามองกันว่าอะไร
อืม
ก็คือเพื่อนผมกับ buddy ผมเพื่อน buddy ผมเนี่ยก็คือเขาไม่รู้เรื่องแบบว่าไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้นะครับก็คือเลยไม่ได้ว่าจะสงสัยอะไรว่า
ครับ
เห็นคนทำไมอะไรมาดึกๆอะไรขนาดนี้
อืม
พอผมเล่าไปปุ๊บผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่า เขาก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังว่าที่ผมเห็นน่ะไม่ใช่คนเขาบอกว่า
เออ
ตาสองคนคือลุงแดงกับลุงดำแกเสียมานานแล้วเกือบสิบปีที่แล้วคือมันมีเหตุการณ์คือแกก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่า
ครับ อืม ครับ
ก่อนที่ ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านอื่นเขาไม่ได้แต่งงานเขาไม่ได้แฟนแต่งงานอยู่ที่นี่ก่อนที่แกจะรับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือมันมีเหตุการณ์ก่อนนั้นเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยคือว่า
อืม อืม
คือเขาลูกเนี่ย มันเป็นที่ ซ้อมยิงปืนใหญ่ของทหารตอนนั้นนะครับผมเขาลูกเนี่ยเป็นที่ซ้อมยิงที่เนี่ย
อืม ครับ
หลังจากพอมีชาวบ้านน่ะหมู่บ้านอื่นเขาก็ขยับมาปลูกหมู่บ้านแถวๆบริเวณนั้นน่ะเขาก็เลยยกเลิกตรงนี้กลัวว่าจะไปถูกหมู่บ้านอื่นอะไรอันตรายเขาเลยยกเลิกตั้งแต่นั้นมา
อ่าอ่า
แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็เลยสั่งห้ามให้ชาวบ้านให้ห้ามไปหาของป่าแล้วก็ไปเลี้ยงวัวบริเวณนั้น
อ่า
แต่ว่ามีลุงแดงลุงดำเนี่ยคือเขาก็ไปเลี้ยงวัวแถวบริเวณนั้นแล้วเขาก็เข้าไปหาของป่า
อืม
หาจนเพลินนะครับจนมีชาวบ้านกลุ่มอื่นนะเขาก็เรียกร้องตะโกนออกมาลุงแดงลุงดำเนี่ย
ครับ
เขาก็ได้ยินเสียงแล้วเขาก็ ออกมาดูปรากฏว่าเขาเห็นฝูงวัวของเขาประมาณสิบกว่าตัวเนี่ย
อืม
ขึ้นไปหาเล็มหญ้าอยู่บนเขาลูกเนี่ยครับผม
ครับ
ลุงแดงลุงดำก็เลยขึ้นไปตามก็คือจะไปไล่ต้อนวัวฝูงเนี่ยลงมาแต่พอจังหวะที่ขึ้นไปเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าวัวเนี่ยมันตกใจอะไรนะครับก็คือมันวิ่งกระโดดไปกระโดดมา
อืม
แล้วทีนี้ก็คือเล็บของวัวนะครับมันแข็งเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าเข้าไปเตะกับวัตถุวัตถุหนึ่งก็คือทำให้ระเบิดนะครับผม
อ่า
ทำให้ กลุ่มควันระเบิดชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เลยวิ่งไปตามชาวบ้านไปตามคนที่อยู่ในหมู่บ้านมาดู
อ่า ครับ
พอเขามาถึงบริเวณนั้นน่ะปรากฏว่าก็คือทั้งฝูงวัวทั้งลุงแดงลุงดำคือไม่รู้ว่าอันไหนเนื้อวัวเนื้อคนคือกระจายไปทั่วแถวบริเวณนั้นนะครับผม
อ่าโดนระเบิด
ใช่ครับผม
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยชาวบ้านก็เลยไปแจ้งทางการทางการก็มาช่วยกันแล้วก็ทำพิธีเนี่ยก็คือเก็บเศษ
ครับ
เนื้อพวกเนี้ยก็คือเอาไปกองตรงดินตรงที่มันเป็นหลุมแอ่งกระทะตรงนั้นนะครับแล้วก็ทำการฝัง
อ่า อ่า
ไว้ตรงนั้นแล้วก็ทำดินกลบไว้ตรงนั้นนะครับและหลังจากนั้น
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็คือมาดูว่ามีอะไรตกค้างอะไรอะไรไหมเงี้ยแล้วก็สั่งห้ามคือปิดป้ายเลยว่าห้ามให้ไปเฉียดไกลบริเวณเขาลูกนั้นอีกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะครับผม
อืม อืมอืมอืม
ครับผม
ครับ
พวกผมได้ยินแค่นั้นผมก็โอ้โห
เออ
ที่เจอทุกคืนทุกคืนนี่ไม่ใช่คนหรือเนี่ย
ครับ
ทำให้พวกเพื่อนผมกับผมกับบัดดี้ผมนี่คือหลอนกันไปตามๆกันเลยนะครับผม
อืมอืมครับ
แล้ว พี่จ๋านี่ก็น่าซีดน่าจืดไปเลยครับเพราะว่าพิกัดเขาให้มาเนี่ยทำไมเขาอะไรอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวจะมี
เออครับ อ่า
พีคตอนท้ายนะครับผม
อ่าอ่า
หลังจากนั้นพอกับกองพันเสร็จเรื่องนี้ก็คือดังมาทั่วกองพันเลยนะครับผมว่าที่เรื่องที่ผมผมผมนี่เจออะไรมาเจอผีมา
อืม ครับ
เพื่อนของผมกับบัดดี้ของผมนี่ก็คือเขามาดูในกระเป๋าเสื้อของเขาที่คุณตาสองคนให้แก่นไม้มาเนี่ย
อืม
ก็ยังอยู่นะครับผมยังเป็นแก่นไม้สีดำยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับผม
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอผู้กองเนี่ยเขารู้เรื่องว่าไปอะไรอะไรเจอเรื่องมันเนี่ยผู้กองก็คือชอบเรื่องแบบเนี้ยก็เลยเรียกทหารกลุ่มของผมเนี่ยไปสอบถามไปเล่าให้ฟังเรื่องราวอะไรยังไงผมก็ได้เล่าเรื่องเนี่ยให้กับทางด้านผู้กองฟังแต่ว่าผู้หมวดกับ
อืม อืม
ผู้หมู่เนี่ยคือไม่เจออะไรเลยครับ
อืม
จนมาทีจนพี่จ่านี่แหละครับคือพี่จ่าเนี่ย ก็คือแกอายุมากแล้วคือแกอยากจะไปฝึกเป็นครั้งแบบครั้งสุดท้ายก่อนที่แกจะเกษียณแกอยากจะเอาล่ำเอาวิชาร่ำเรียนที่แกเรียนในสิบมาเอามาใช้
ครับ
แต่แกเนี่ยไปคือไปรับพิกัดมาแล้วแกไปหลงคือพิกัดที่เขาให้มาเนี่ยคือเหนือใต้ออกตกอะไรยังไงแล้วแกไปบวกพิกัดเพิ่มให้เป็นเท่าตัวเลยทำให้พิกัดตรงเนี้ย
อืม อืม อืม
มันไปตกอยู่เขาลูกนี้ครับผม
หมายถึงว่าคือยังไงนะฮะหมายถึงว่าเขาได้พิกัดมาแล้วเขาไปบวกเพิ่มเอง
ครับ ใช่ครับก็คือมาแล้วหลง
อ่า อ่า
คืออาจจะได้มา อ่าพันเพิ่มเป็นหมื่นหรืออะไรเพิ่มอะไรประมาณเนี้ยเป็นเท่าตัวอย่างเงี้ยครับผม
อ่า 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 ครับคือคำนวณผิดว่าอย่างนั้นเถอะถูกไหมพี่
ทำให้ ใช่ครับผมใช่ครับผมคำนวณผิดคือตอนที่เขาหยุดชะงักกันตอนนั้นนะครับผมตอนที่นำขบวนไปน่ะ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
ทำให้บวกพิกัดเข้าไปเพิ่มแล้วก็ยิงเข็มทิศเข้าไปผิดคือมาตกที่เขาลูกนี้แหละครับผม
อืม อืมอืม
ก็เลยทำให้เจอเรื่องอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
แล้วเพื่อนผมคนนี้หลังจากนั้นก็จำฝังใจมาเลยครับแล้วก็พอก่อนราช
อืม
พอปลดออกราชการไปก็คือสร้อยเส้นนี้เขาก็ติดพกติดตัวมาตลอดจนถึงทุกวันนี้นะครับ
อ่า ครับ ครับ
เรื่องก็จะมีประมาณนี้ครับผมอาจจะสั้นหน่อย
อ่ะแล้วที่ แล้วแล้วแก่นไม้ที่ได้มาครับมันมันคืออะไรอะพี่พศ
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับผมถามเพื่อนเพื่อนเขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นคือแก่นไม้อะไรแต่เป็นแก่นไม้สีดำแบบดำเงาเลยนะครับผม
อืม อ่า หมายถึงว่าเขาก็เอาไม้เนี่ยมามาห้อยไว้ที่คอ
ผมว่า ใช่ครับผมอัดกรอบห้อยไว้ที่คอครับผม
เพื่อเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆเนี่ยได้มาจากสิ่งที่เอาเรียกว่าเป็นสิ่งลี้ลับมองมองไม่มีตัวตนก็แล้วกันเคยมีตัวตนมาก่อนแต่ณตอนนั้นที่ขึ้นไปอ่ะมันไม่มีชาวบ้านอยู่บนนั้นแน่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจอ
ใช่ครับ ใช่
คุณตาทั้งสองคนเนี่ยผีแน่นอน
ใช่ครับ
ก็เลยจะไปขอของดีปรากฏว่าคุณตาให้แก่นไม้ที่มาซึ่งเป็นแก่นไม้อะไรก็ไม่รู้
ครับผม
เออมันดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้
น่าจะดีนะครับเพราะว่าเพื่อนเขาว่าตั้งแต่นั้นมาเขาก็ดีมาตลอดเรื่องครอบครัวครอบครัวธุรกิจส่วนตัวอะไรเขาทุกวันนี้เขาก็เป็น
อืม อืม อืม
อ่าเถ้าแก่ห้องเย็นไปแล้วนะครับ
อืมนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยผู้นำคนที่พาไปพิกัดเนี่ยคำนวณผิด
ครับผม
เออถ้าคำนวณไม่ผิดก็คงจะไม่ไปเจอเรื่องนี้
ใช่ครับ
ดวงคนจะเจอและอย่างคือการเดินในป่งในป่านี่ถ้าถ้าไม่แม่นจริงเนี่ย อันตรายนะ ถูกไหมพี่
ครับต้องพึ่งเข็มทิศอย่างเดียวครับผม
เออนะครับแล้วก็การดูเข็มทิศเนี่ยมันก็ต้องดูเป็นรู้แหละว่าตกออกเหนือใต้ทางไหนแต่แต่มันยังไงอ่ะเดินไปทางนั้นแล้วมันยังไงอ่ะ
ครับ ใช่
<laughs> มันมัน
ครับก็ว่าคำนวณพิพิกัดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรไปยังไงอย่างเงี้ย
เออ มันมีองค์ประกอบเยอะ อ่าโอเคได้
ครับ เรื่องอาจจะไม่น่ากลัวนะครับผมเรื่องสั้นๆอาจจะไม่น่ากลัวครับผม
ไม่เป็นไรครับพี่โพสต์ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันแล้วก็
ครับ พี่แจ๊คครับ
ครับผม
อ่า ผมมีแถมให้อีกเรื่องหนึ่งไม่เกินสองนาทีครับผม
อ้าวได้ครับพี่
อ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของรุ่นพี่คนหนึ่งที่ขับรถทัวร์ด้วยกันนะครับผมชื่อพี่บอยนะครับ
อืม อืมอืม ครับ
ครับผมแกขับรถสายสระบุรีนะครับ
อืม
แต่ไม่แกไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่ทำงานหรือรถทัวร์นะครับก็คือแก
ครับ
ฝากมาเล่านะครับ ว่าก่อนที่แกจะมาขับรถทัวร์เนี่ย
อืม
แกเคยขับเทรลเลอร์หัวลากนี่คือส่งไม้ลงภาคใต้นะครับ คือช่วงนั้นแกไปรับ
ครับ
ไม้มาแล้วก็รับก็คือแกวิ่งแกก็เหนื่อยช่วงระหว่างทางเนี่ยแกก็
อืม
ง่วงนะครับ หาที่จะหลับที่นอนเนี่ย
ครับ
ทีนี้ถ้าจะจอดระหว่างทางเนี่ยมันก็อันตรายแกก็เลยหามองปั๊มทีนี้แกไปเจอปั๊มปั๊มหนึ่งฮะ
อืม
ก็เลยเลี้ยวเข้าไปนอนเสร็จแล้วทีนี้แกก็ยกมือไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเจ้าที่แถวนั้นบอกว่าจะมาขอหลับอาศัยนอนมาทำงานทำเงินเป็นคนต่างถิ่นต่างบ้านแกก็เลยนอน
อื ม อืม
หลังจากที่แกตื่นขึ้นมาปรากฏว่า ปั๊มนั้นเป็นปั๊มร้างครับไม่มีคนอยู่สักคนเลยครับตอนที่หลังจากนั้นมีคนมีรถเข้ามีเติมน้ำมันเป็นปั๊มปกติมีร้านขายของอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอตื่นขึ้นมาแกเห็นว่าไม่มีปั๊มเป็นปั๊มร้างครับผม
อ่า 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 เฮ้ย อืม
ป่านี่หญ้านี่ขึ้นรกมากเลยแกรีบถอยรถออกแล้วก็รีบไปเลยครับผม
อ่า
หลังจากนั้นแกก็ผ่านอยู่ปรากฏว่าตรงนี้ก็เป็นปั๊มร้างตั้งแต่นั้นมาแกแกแกก็ยืนยันยืนการบอกว่าตรงนี้แกเห็นจริงๆ
ครับ อ้าว อ่า
ตอนเข้าไปเนี่ยเห็นเป็นปั๊มเห็นคนรถเข้าออก
เหมือนปั๊มปกติทั่วไป
ใช่ครับพอตื่นขึ้นมาเป็นปั๊มร้าง
แต่อืม เออ
แกสยองเลยครับผมนี่แหละครับที่แกฝากมาเล่าเรื่องนี้เนี่ย
เฮ้ยอันนี้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องแรกพี่พศคุณผู้ชมผู้ฟังมีหลายๆเรื่องที่ที่มันเป็นลักษณะแบบเนี้ย เข้าไปในปั๊มก็เข้าไปอาศัยหลับนอนพอตื่นขึ้นมาปรากฏว่าอ้าวไอ้ที่มานอนเนี่ยบางทีปั๊มไม่มีบางทีกลายเป็นปั๊มร้าง เอออยู่ที่สถานการณ์ณตอนนั้น
ครับ
อันนี้คือเรื่องที่เขาฝากมาเล่า
ครับผม ใช่ครับผมเดี๋ยวถ้ามีเรื่องเงินตอนต่อเดี๋ยวจะติดต่อไปอีกทีครับผม
โอ้ขอบคุณมาก ได้ครับพี่พศ นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าออกรถแต่เช้า
ครับ ครับผม
ยังไงเดินทางปลอดภัยพาผู้โดยสารถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพทั้งไปแล้วก็กลับนะพี่พศนะ
ครับขอบพระคุณพี่แจ็คและทีมงานท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับที่รับฟังครับผม
ดูแล ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
ครับเช่นกันครับ
ครับสวัสดีครับพี่พศ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูกหกล้านรับหกล้านทั้ง iOS และ Android